สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเออวิธีการพายเรือ แบบพายบกนะครับ แบบพายลม นะครับ วิธีการพายเรือมีห้า step นะครับ ห้า step แบ่งออกเป็นดังนี้นะครับ วิธีการยืนนะครับ เวลาพายลมของเราต้องยืนระยะห่างนะครับ สี่สิบห้า องศานะครับ ในการยืดตัวนะครับ การยืนเท้านะครับ เท้าขวาจะนำเท้าซ้ายนะครับ วิธีการจับใบพายนะครับ จับ ห่างจากใบพายครับหนึ่งกำมืออย่างนี้นะครับ แล้วก็จับมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็มือขวาจับอย่างนี้นะครับ เรามาดูกันเลยครับ จังหวะที่หนึ่งยืดนะครับ ยืด นะครับ นี่คือจังหวะที่หนึ่งนะครับ จังหวะที่สองตั้งใบครับ จังหวะที่สามกดใบครับ กดใบคือใช้หลังกดลงนะครับ จังหวะที่สี่ดึงครับ ใช้หลังดึงมา จังหวะที่ห้าพลิกใบนะครับ เรามาดูกันอีกครั้งนะครับ จังหวะที่หนึ่งยืด สอง สาม สี่ ห้านะครับ กระบวนการพายเรือมีห้า step นะครับ และเรามาดูวิธี เอาจากหนึ่งถึงห้ามารวบกันนะครับ มารวมกันนะครับ ลองดูนะครับ อึบ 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 นี่ครับ วิธีรวบนะครับพยายามยืนทรงตัวให้แน่นนะครับ แล้วก็พยายามทำให้ถูกวิธีนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ มีท่าเรือพายมาฝากเพียงเท่านี้สำหรับน้องๆหรือพี่ๆท่านไหน อยาก นำท่าที่ผม ได้สอนออกไปไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ท่านี้ใช้กับเรือมังกรนะครับ แล้วก็เรือยาวประเพณีได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ท่าพายของผมก็ จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ